ในที่สุดเต้ยก็ได้วิ่งฉลองเรตติ้งมาตาลดา รอบนี้กล้ามเนื้อไม่อักเสบ หลังละครมาตาลดาเปรี้ยงปร้าง ฟาดเรียบทั้งเรตติ้ง กระแส และรางวัลทางผู้จัดและ นักแสดงก็ได้ไปวิ่งฉลองเรตติ้งกัน ซึ่งวันนั้นนางเอกของเรื่องอย่าง เต้ยจรินพรก็ไปวิ่งด้วย แต่ยังไม่ทันไรก็เกิดเหตุไม่คาดฝัน กล้ามเนื้ออักเสบอดวิ่งซะงั้น จนล่าสุดสาวเต้ยก็ได้วิ่งสมใจและคราวนี้ได้ชวนกับเจมส์จิรายุและพี่ๆมาวิ่งออกกำลังกัน เพื่อฉลองเรตติ้งของละคร มาตาลดา ด้วย ซึ่งได้ลงรูปพร้อมแปะแคปชั่นว่า มารายงานให้ทราบว่าเต้ยมาวิ่งให้กับเรตติ้งของเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาตาลดาแล้วค่ะ ครั้งนี้ราบรื่นดี กล้ามเนื้อไม่อักเสบแต่ขึ้นบันไดขาสั่นนิดหน่อยจบการรายงาน สวัสดีค่ะ